คุณชายซูเชิญท่านเปิดก่อนเลย เฮ้อ บ่อนของข้ามีกลอุบายมากมาย จะออกมาแบบไหนข้าก็ไม่กลัว ผู้อาวุโสท่านแน่ใจนะ มันง่ายมากก็แค่การเปลี่ยนจำนวนแต้ม ว้าว ตำนานที่แท้จริงของเทพเจ้าแห่งการพนันจะเริ่มณบัดนี้ เนี่ยนี่มันบ้าอะไรกันเนี่ย แต้มออก1 2 5ผู้อาวุโสท่านยังต้องการอยู่กับข้าไหมเนี่ยทำไมถึงไม่ยอมให้ตองหกหรืออย่างน้อยๆคู่หกก็ยังดีไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบการแสดงอันยอดเยี่ยมกำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้ว โอ้ เล่นตองหกเลยเรื่องเนี่ย เฮ้ยหมดสภาพเลยเรา <laughs> เจ้าคิดจะเอาชนะข้าด้วยแต้มแค่1 2 5เนี่ยนะ มันเป็นความฝันของคนโง่ชัดๆของข้าตองหกเจ้ากลับบ้านไปเลี้ยงหมูซะเถอะ นายน้อยขอรับลูกเต๋าของท่านมัน อะไรกันนี่มันเป็นไปได้ยังไง ถ้าข้าจำไม่ผิด125ของข้ามันสูงกว่า124 <laughs> เดิมพัน10 ล้านรีบเอามันมา ที่บ่อนของข้าไม่มีเงินสดมากพอให้เจ้าขนาดนั้นหรอกนะ ไว้ข้าจะเอาไปให้เจ้าทีหลัง ศาลาทะเลสาบกระจกไม่เคยไม่จ่ายเงินให้แก่ผู้ชนะนี่แปลว่านายน้อยเกาตั้งใจจะแหกกฎที่ตั้งเอาไว้เองงั้นหรือหากนายน้อยเกาแพ้แล้วก็ควรจะจ่ายเลยนะท่านไม่ควรทำเช่นนี้ ใช่แล้วดูสุภาพบุรุษอย่างข้าสิแม้ข้าจะแพ้เดิมพันแต่ข้าก็ยอมจ่ายจนหมดตัวไม่มีหนี้สินติดค้าง ดีไม่ช้าก็เร็วข้าจะทำให้นักพนันอย่างพวกเจ้าต้องล้มละลาย ถ้านายน้อยเกาไม่มีเงิน ท่านก็สามารถนำภาพอีกครึ่งหนึ่งนั้นมาให้กับข้าแทนเงิน10 ล้านตำลึงก็ได้ กลับกลายเป็นว่าเจ้าอยากจะได้ภาพขาดๆของข้าไปเนี่ยนะ ในเมื่อเจ้าอยากได้มันนักก็เอาไป นายน้อย ขอบคุณ นี่คงเป็น1 ใน 3ของภาพส่วนเลยที่ขาดไปสินะ เหลืออีกแค่2 ส่วนเท่านั้น นายน้อยขอรับ ชิ้นส่วนภาพนั้นมันมีค่ามาก นายน้อยให้เขา เจ้ารู้อะไรเหรอ ข้าหายเจ็บแล้ว สูฟัง เจ้าเป็นหมออัจฉริยะชัดๆ เจ้าถือว่ายังโชคดี ถ้ามันลงไปลึกกว่านี้สัก1 นิ้ว ข้าคงจะช่วยเจ้าไว้ไม่ได้ คราวหน้าเจ้าอย่าประมาทอีก พี่ใหญ่ได้โปรดรับข้าเป็นน้องเล็กด้วยเถอะ อะไรกัน อะไรกัน นี่มันกระทบกระเทือนถึงสมองของเจ้าด้วยเหรอ หากท่านไม่ยอมรับข้า ข้าจะไม่ยอมลุกขึ้นจากที่นี่ ถ้าเช่นนั้นเจ้าต้องสัญญากับข้าก่อน เจ้าจะต้องไม่ไปเล่นการพนันอีก ไม่มีปัญหา ข้าจะไม่เล่นการพนันอีกต่อไป พี่ใหญ่คนนี้ไม่มีอะไรจะให้เจ้า ข้าก็มีแค่เงิน3 ล้าน งั้นเอามันเป็นค่าตอบแทนสำหรับเงินเดิมพันที่เจ้าไม่ได้รับคืนก็แล้วกัน พี่ใหญ่ท่านเท่มาก 3 ล้านของข้า สำนักงานใหญ่เย่เจีย คราวนี้เจ้าทำให้เกาชงหวยขุ่นเคืองจริงๆ หากท่านต้องการที่จะเติบโตในเมืองหลวง ไม่ช้าก็เร็ว ท่านก็ต้องเผชิญหน้ากับเขา และเขาจะพยายามเอาชนะความคิดของพี่ฉีฉี ถึงเวลานั้นข้าก็คงหมดความอดทน ระวังด้วย แผนที่ที่เหลือของส่วนเหลยนั้นมันหาง่ายมาก อาจจะเป็นแผนที่เกาชงหวยสร้างขึ้น จุดประสงค์คือเพื่อให้เจ้าแข่งขันกับนายน้อยอีก2 คน เพื่อที่จะให้พวกเขาเก็บเกี่ยวผลประโยชน์ ท่านกำลังจะบอกข้าว่ามันเป็นกับดักที่ถูกออกแบบมาเพื่อข้างั้นเหรอ เจ้าต้องระวังตัวด้วยหากวันนั้นมาถึง ไม่ต้องกังวล ข้าจะให้เกาชงหวยได้รับรู้ว่าคนฉลาดที่แท้จริงเป็นยังไง ส่วนนายน้อยอีก2 คน แม้ว่าพวกเขาจะไม่มาหาข้า ข้าก็จะไปหาพวกเขาเอง ข้าเชื่อว่าเจ้าต้องทำได้ นี่ก็ดึกแล้ว พี่ฉีฉี ข้าว่าเรามาลองท่าใหม่ที่ข้าเพิ่งคิดขึ้นมากันเถอะ สู้ฟังเจ้า มามะ อาสู้ฟัง ท่าของเจ้ามันแปลกจัง ตื่นได้แล้ว ไม่ใช่ว่าวันนี้เจ้าจะไปพบเจ้าหยางหรอกหรือ นี่มันก็น่าจะเที่ยงแล้วนะ ในที่สุดข้าก็เข้าใจความหมายลึกซึ้งของคืนฤดูใบไม้ผลิสั้นและกลางคืนยาว ดังนั้น ข้าจะไม่ออกไปที่ไหนเร็วเกินไป เรื่องแบบนี้ก็คิดได้นะเจ้า จู่ๆข้าก็นึกขึ้นได้ อีกแล้วเหรอ?